สำนักสงฆ์
อำไพวันบ่
อำไพ
อืม
จ้าอ๋อ
วัน
สาธุ
จั่งซี้คือกัน หนูก็ยังบ่มีโอกาสได้ไป มีตั้งแต่แบบ
เก้าหกหนึ่งอืม
นี่ชวนไปอยู่ เพิ่นบ่ทันได้พาหนูไป
ไปไปเขาเซ็นกระเป๋าแล้วเงินวิ่ง
นี่เพิ่นเซ็นให้
โอ
เข้าเลย เปิดเขา
้
เพิ่นเซ็นให้งวดป้ามาพร้อมกันกับของหลวง
เรียกว่าเปิดดวง ถ้าเซ็นแล้วเปิดดวง
โอ้ยสาธุ
หลวงพ่อ
แต่ว่าท่านลั่น
อันหลวงพ่อเฮาหลวงพ่อเฮานี่
เก้าโมงเก้าโมงเช้าถึงเที่ยง
ให้สามแบงค์ ให้สามแบงค์แบงค์เดียวกัน
ครับ
แล้วก็
นี่แบงค์ร้อยสามใบเราก็นั่ง
บ่ายสามโมง
ครับ
ไปถึงกลางคืน
เว้าแล้วเราก็หยิบขึ้นมาเซ็นให้ป้าเซ็นแล้วแล้วว่า
อืม
ป้าโทใบนี้คืองามแท้เก้าหน้าเก้าหลังระวังสิ
อืมแม่นหนูหนูนำหาเงินก้าวหน้าก้าวหลังอยู่
บ่รู้เด้นี่
ทุกแบงก์น่ะหนูยังบ่ทันได้ได้อยู่
เราเราเราว่าสามใบคือหยิบได้ใบนี้ระวังสิเนาะ
โอ้รวยร้อย เจ็ดเก้า
เออ
นั่นแหละงวดที่ออกกันเนี่ย
มันตรงกันบ่ตัวว่ามันหกเจ็ดเก้า
อ๋อ
ออกเจ็ด
โอ้ยซัด
ออก
เก้า
หกเจ็ด
เลย
ไงเก้าเจ็ดนั่นแหละ
เก้า ถ้าออกหกเจ็ดเก้าบักหลายเลย
ออกเก้าเจ็ด
มันมันออกเก้าเก้า
แม่นบ่รอบนั้น
หก
เจ็ด
โอ
กับกลับมันตัวเดียวกันเนาะ
้
โมโหแล้วเขาก็ซัดเลย
เนี่ย
อ
หก
อยู่อยู่อยู่พี่อยู่เด้อยู่อยู่ต่างจังหวัดอยู่โทรไปให้ลูกซื้อให้เลยหาร้อยคูณหาร้อยเด้อนั่งว่าน่ะแล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดพันหนึ่ง
ืม อืม
โอ้ ขนลุก
อืม อืม บาย
เลยได้พันหนึ่งเที่ยวยังบ่ทันฮอดบ้านในวันที่หนึ่งลงรถสี่โมงแลงหมู่เพิ่นนี่นี่น้องสาวเพิ่นโทรมาโอ้ยเข้าเข้าเข้าว่าซั่น
<chuckles>
เข้าเลยตรงๆเลย
อ๋
เนี่ยค่ะเนี่ยดีมากเลย
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
อสุดยอด
แบงค์เนี้ย
เออ
ก้าวหน้าก้าวหลัง เก็บไว้เนี่ย
พอเราหยิบแล้วแล้วว่าเอ้า
รัชกาลที่เก้าพร้อมเดะ
ใช่อืม
โอ้เจ้านี่บ่ธรรมดาเจ้าได้มาอีกเด้อแล้วว่าแม่นความเราอีหลี
หนูมีอยู่ใบหนึ่ง
อืม ครับ
บัดที่นี่อัน
บุญหลาย
บัดที่นี่เลยเลยว่าโอ้ถูกอยู่สิได้มาเพิ่นอีหลีเว้ากันกับเฮียบัดนี้หลานมาเด้
ครับ
หลานหลานอยากมาหลานมาจากขอนแก่นมากราบเพิ่นเลยว่าอันใบปริศนานั่นอยู่นั่นเด้อว่าเจ้าไปเบิ่งเอาว่าซั่น
อืม
หลานว่าโอ้ยเบิ่งบ่ออกดอก
ปึก
ปู่เอ้ยผู้ขาปึกปึกว่าซั่น
อืม
เราเว้าขึ้นว่าให้ให้ร้านข้าวต้มเบิ่ง
แต่
ร้านข้าวต้มเบิ่งออกมันก็โทรเลยอาอาเบิ่งเด้อสิส่งไปให้ว่าซั่นมันก็ส่งอันใบปริศนา
อืม ครับ
อาเบิ่งออกบ่โอ้ยก็เลขแปดนั่นเด้ก็เลยว่าจั่งซี้
เก้าเก้าคูณ
อืม แปดเก้า
อาก็ รูดแปดเลยแหละ
<chuckles>
ก็ได้
พันหนึ่งอืม
เก้าคูณสองไง
อืม
อืม
สิบเก้าประตูเลยจบ
ตัวละพันเลย
แม่นจ้ะ
บ่ต้องไปคิดหลายนี่แหละหมู่ก็ยังได้นำนี่เพิ่นเชื่อมาหลายงวดตั้งแต่งวดแปดแปดบนล่างเพิ่นได้
อืม ครับ
อืม
นำนำป้า
อืม
เพิ่นเลยบ่บ่แต่กี้เล่นเที่ยละสามหมื่น
อันนี้เรายัง
โอ้โฮ
โอ้ยอย่าไปเล่นหลายเด้อ
มีหลัก ได้ได้คนบุญด้วย
อย่าไปเล่นหลายป้าได้ได้บุญได้เงินบุญมาต้องมาต่อบุญ
อืม
แม่นจ้าเป็นบุญ
ครับแม่น
เฮ็ดบุญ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 บ่บ่ได้
เนี่ยเฮ็ดจั่งใดกัน
ถูกถูกงวดงวดงวดที่ผ่านมาก็ซื้อปลากระป๋องซื้อข้าวสารอาหาร
บ่ได้ว่า เออพอถูกปึ๊บ
อืม
แห้งมาให้เราไปแจก
อันอันงวดอันนี้แหละงวด
เขาบอกว่าเอาเดี๋ยวเราขึ้นพิธีให้เลยแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปแจก
งวดเจ็ดเก้าน่ะ
ครับ
ป้าเข้าไปในศาลปู่ที่ว่ามีตายายเนาะ
ซื้อ มาม่าปลากระป๋องข้าวสารมา
บ่เชื่อเลยนี่ฝัน
เพราะว่าเ
แจก
อีกคน
พราะว่า
ให้ปู่
ได้เล่นแล้วฝันได้เลขเนี่ยหนู
โอ้เพิ่นคือเขียนไว้ว่าข้าวสารอาหาร ปลากระป๋องมาม่าว่าซั่นว่า
ผมไม่เล่นใต้ดินนะผมซื้อลอตเตอรี่
ใจมันคิดเลยว่าเออ
แต่ว่าไม่เป็นไร
คันนางถูกนางสิ
แต่ว่าใต้ดินผมไม่ไม่ยุ่ง
โอ๊ยมื้อนั้นถูกปึ๊บบอกมึงสั่งให้เลย สั่งเลยสั่งเลยเอามาวางไว้
เพราะหลวงพ่ออีกองค์หนึ่งบอกอย่าไปเล่น
มันจะได้ต่อยอดอีก
ครับ
ห้ามเล่น
ป้าสั่งมาเลยอย่างละลัง
ให้อย่างนี้เล่น
อื
ละลัง
แต่เราไม่เล่นบอกเขาได้แต่ห้ามเล่น
ม
เฮียเราบ่เล่น
ก็เลยไม่เล่นไม่เล่นใต้ดิน
โอ้นี่หนูก็ชอบอย่างนี้แหละนี่ให้บอกหนูก็จะซื้อทำแม่นอย่างนี้นะแต่นี่ห้ามเล่นอย่างเงี้ย
คันคันเล่นบ่ได้ พระอาจารย์
อืม
พระอาจารย์เฮาบอกว่า
นะครับ อันผมสิเว้าสู่ฟังซั้นดอกนี่ยายตื้นผู้เพิ่นเคยเจ็บแข้งปวดขานะครับ เดี๋ยวผมสิมาผมสิมาสอให้ฟังว่า แต่ก่อนเลาเป็นจั่งใดนะครับซุมื้อเลาอยู่ดีมีแรงย่างได้ไปนะครับยายตื้นเว้าสู่ฟังแหน่ที่ว่าเจ็บแข้งปวดขาแต่ก่อนเป็นจั่งใด
แต่ก่อนเนี่ยก็เจ็บไปไสบ่ได้มาไสก็บ่ได้ลูกออกมาจากในเฮียน
อืม
ก็ยืนขึ้นก็สิบ่ได้พุ่นล่ะปวดขาจนย่างบ่ได้
เป็นหยังจั่งปวดก็ว่า
โอ้ยก็จักว่าเป็นหยังจังปวดแล้วมันของปวด
โรคผู้เฒ่าว่าซั่นเถาะ
เออ เขาก็ว่าโรคอันเก้าโรคอีหยังไปจังซี่ละ
เออ
บาดนี้อัน ไปฉีดยา เขาว่ายาใส่ดีก็ไปฉีดเข็มละห้าร้อยหกร้อยก็ไปฉีด
ฉีดเข็ม พู้นน่ะ
ก็บ่เซา
เออ
อืมเซาอยู่ดอกมือหนึ่งสองมือ
<laughs> เสียเงินถิ้ม
ก็มาคืนคือเก่า
อ๋อ
เออ กินยายัง
เฮ็ดอิหยังจั่งปวดแต่ก่อนเฮ็ดอิหยังซุมื้อนี่
ซุมื้อนี้ยกสะดุ้งเด้
ยกสะดุ้งโอ้โฮใช้ขาเดะนี่ใช้ขา
อเอ อใส่ขาเบิดคืนสอดแจ้งคันแม่นย่างฮอดกรุงเทพพู้นแหล้ว
เออ ติ
เออ
บัดทีนี้เจ็บแรงปวดแรงเคยได้ลองยาฉีดแล้ว
อืม ลองมาหมดแล้ว
ลองมาเบิดบัดนี้บัดสุดท้ายมาจบญ้อนอิหยัง
มาหมดแล้ว เอามาจบย้อนอันนี่แล้ว
ยาสมุนไพร
ยาสมุนไพร
หมอเคน
หมอเค้นนี่แล้ว
เออที่เอาที่ผมเอาไปให้
เอ อ เอ
เบิ่งน่ะให้ชิมนั่น
อ เอาไปให้กิน เอาไปให้แม่กินแม่ก็ส่งไข่สันตัว
เออ
เออแม่ก็
แต่ก่อนลุกบ่ได้ขัดแข้งขัด
แต่ก่อนลุกบ่ได้ นั่งเหี่ยวก็ยาก
เออ
นั่งขี่ก็ยาก
เออ
ลุกขึ้นก็ยาก
เออ
เออ บาดนี้ก็มากินยาหมอเค้นนี่แล้วหลานเอาให้กิน
เออ
อืม
เป็นจั่งใดคืนแรก
หลานเขาว่ามันดีก็เอาไปให้กินลองเบิ่งเอาไหมกูลองเบิ่งดูสูว่าซั่นดอก เออ
<laughs>
บาดนี้ก็มากินน้ำเขาลองเบิ่ง
ครับ
ห่วย มันหลดลูกขึ้นหลดเบาตนเบาโตสันแล้วบาดนี้
เออ
อืมเอามันสิบ่ถืกแม่อยู่ติล่ะเอามาลองมึงอีกดูว่าซั่น
เออคืนแรกเห็นผลเลยบ่
เอ้ย มันนอนลุกขึ้นก็มีแห้งเนาะตื่นขึ้นยามมื้อเช้ามันทรงเบาเนาะขาก็บ่ปวดบาดนี้
เออ โอ้
ก็เลยให้หลานเอามาให้กินสั่นตัวบาดนี้
ซุมื้อก็กินเป็นประจำ
เออกินเป็นประจำ
มันก็เบากระส่วงไปหน้า
เบาไป โอ้ย เดี๋ยวนี้รถย่างไปใส่ได้ย่อยๆพู้นแหล้วข่อยยกสะดุ้งหมดคืนสอดแจ้งเด้อ
เออ อา
สะดุ้งใหญ่สิบเอ็ดสิบสองเมตรพู้นน่ะ
ป๊าดใช้ขาปั่นตลอด
เออหมู่เจ้ากล้ายกคือข่อยใส่ขาปั้นเดี๋ยวนี้ข่อยบ่มีหม่องเจ็บหม่องปวดเล
เออโอ๊ยไคเนาะยาดีอยู่
ย ข่อยลดไข้ย้อนยาอันนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยคันหมู่เจ้าเป็นก็กินเด้อ
<chuckles> บ่ได้มาโฆษณาอันนี้มายายตืดเพิ่นมาเว้าสู่ฟังนะครับเพิ่นมา
เออ อืม <coughs> อันนี้เว้า <coughs> สู่ฟัง
เล่น resort อืม
คันไผปวดก็กินลองเบิ่งดู คันหามันถือขึ้นแม่ใหญ่
เออ แต่
เออยายกินยายกับมีแห้ง
แต่ก่อนหน่อไม้ กินได้บ่หน่อไม้
บ่เดี๋ยวนี้เลงแม่มันหมดคาบใดก็หน่อไม้คาบใดก็หน่อไม้
<laughs> ช่วงหน่อไม้ออกดอก
ตะกี้โรคกระเพาะกะคักเด้
เออ
เดี๋ยวนี้หลดโอ้ยเบาตนเบาโตพี่น้องเอ้ยเอามากินลองเบอร์เลยยาหมอเคนเด้อขันเจ็บขันปวดก็อย่าไปให้มันทรมานหลาย
โรคผู้เฒ่าเพิ่นว่า
อืมโรคผู้เฒ่าโรครักษาบ่หายดอกแต่ว่าเฮากินตัวนี้ไปมันเบา
อืม
เออถึงว่ามันสิบ่หายขาดมันก็มีแห้งโดน
ได้ อืม
อืม
โอ
ก็ลุกไปไสมาไสได้ง่าย
๊ย ไปหั้นย่างไปนี่เซาปวดแล้ว
เออ ข้อยก็แข็งแรงข้อยก็บ่นี่แหล้วเด็กน้อยก็บ่สู้เด้เดี๋ยวนี้เออไปเดี๋ยวนี้ทวนๆนั่นแหล้ว
เออ โอ้คักขนาด
ก็จังว่าหลานมาอยู่รีสอร์ทนี่มายามเขานี่สิฟ้าวลงไปยกสะดุ้งอยู่นี่
เออเจ็บแข้งปวดขาก็
อือ คันปวดขาก็กินเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับลองโทรมาสั่ง ศูนย์เก้าสามห้าสองสามหกสองเก้าสี่
ก็ลอง ลองลองเอาไปลองเบิ่งเด้อ
เออ
สำหรับยายยายถือกแล้ว
ชุดเดียวหายขาด
อืม
ว่าแม่นหายเลยแหล้ว
ยายกินถือกแล้ว
อืม
เอาไปลองเบิ่งคันผู้ใดปวดก็ลองเบิ่งเด้ออย่าไปหาฉีดมันเหมิดเงินหลาย
ฉีดแล้วก็แล้วอาทิตย์เดียวก็ปวดอีก
อืมฉีดแล้ว เอออาทิตย์เดียวก็ปวดอีก
อืม มันเป็นจั่งซั้นเนาะ
เออลองกินยาหมอเคียนลองเบิ่งเด้อ
ครับอืม
มันเป็นยาสมุนไพร
อันนี้เว้าสู่กันฟัง
อันนี้เว้าสู่กันฟังความจริงเด้อหมู่เจ้าบ่เศร้าบ่อยากเศร้าปวดบ่กินกะสร้าง
เออ ผู้ใดสิ ก็ช่างเจ้าแหล้วขาเจ้า
กะสร้างเจ้าแล้ว
ขาไผขามัน
เออหั่นละคันสนใจก็โทรมาเด้อ
<laughs> อ่า ศูนย์เก้าสาม
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ห้าสองสาม
ห้าสองสาม
หกสองเก้าสี่
หกสองเก้าสี่โทรมาได้ตลอดเลย
พู้นแหล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เออ